สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว HONOR X9d 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก HONOR ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 8,990 บาท จากราคาเต็มคือ 11,990 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตอนนี้พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตอนนี้พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าตัวนี้ในการออกแบบและดีไซน์ของตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่ใช้งานมานะครับ ให้ดูก่อนตั้งแต่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องมาดูกล้อง ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ นี่อันนี้คือด้านหลังของตัว HONOR X9d 5G นะครับ นี่กล้องหลังผมให้มาคือกล้องหลัง 108 ล้าน มีการสั่น OIS ให้เราโดยการใช้ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ถือว่ากล้องหลังให้มาดีพอสมควรเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือดีไซน์ในการออกแบบนะครับ ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับตัวนี้นะ นี่ ลงตัวมากเลยครับผมในการดีไซน์ตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่ชอบมากตัวนี้ ซึ่งผ่านการรับระดับพรีเมียมจากตัว SGS ผมตัวนี้ ซึ่งสามารถป้องกันในการตกแล้วก็รับแรงกระแทกทนต่อการตกคือ 1.5 เมตรนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงกับตัวดีไซน์ของตัวนี้ ซึ่งพี่รู้สึกว่างานประกอบถือว่า HONOR ทำนี้ออกมาดีพอสมควรเลย ถือว่ามีความแน่นหนาจับแล้วรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยของตัวเครื่องว่าผ่านการทดสอบในการรองรับในการตกมาแล้วนะผมนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถป้องกันน้ำระดับ IPX 9K นะครับ ถือว่าตัวนี้ทนทานต่อการน้ำฝนหรือว่าทนทานต่อการฝนตกครับผมตัวนี้ก็มีให้เรามาก็ถือว่ารองรับในการแลนดำน้ำก็ของ support นะครับ ถือว่าในการกันน้ำตัวนี้ทำออกมาได้ perfect แล้วก็ในการกันฝุ่นคือ IP6X ในการป้องกันการฝุ่นที่ทำออกมาได้ลงตัวจริง เช่นทรายหรือว่าฝุ่นจากการก่อสร้าง ตัวนี้ก็ถือว่าทนและมีความแข็งแรงจริงครับ พี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ดูดีมากหลังจากพี่ใช้งานมานะครับผมนี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ถือว่ามีความแข็งแรงแล้วก็มีความสวยงามจริงครับ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ด้านข้างมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ เพราะว่าพี่ใช้งานมารู้สึกตัวนี้ทำออกมาดีมากกับความบางให้มาบางเพียง 7.76 มิลลิเมตรกับตัวนี้แบตให้มาสับพีนะ ถือว่าแบตอึดจริงครับ แบตให้มาใหญ่กับความบางประมาณนี้สับพีถือว่าเพียงพอมากกับแบตให้มา 6,300 เอ้ย 8,300 มิลลิแอมถือว่าให้มาจัดเต็มมากกับตัวแบต1,300 มิลลิแอมผมพร้อมด้วยนะครับผมตัวนี้คือ fast charge 66 วัตต์นะครับ ถือว่าจัดเต็มมากคือแบตนะบอกเลยว่า คือแบตให้มาใหญ่ต้นๆเลยผมของตัว HONOR เลยคือ 8,300 ซึ่งพี่ใช้งานมาแบต 1 วัน ถือว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าแบตอึดจริง พร้อมด้วยตัว body น้ำหนักบอกเลยว่าน้ำหนักจริงเท่าไหร่นะครับ ผมขอชั่งเลยนะครับ นี่อันนี้คือตัวน้ำหนักจริงของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่นี่ครับผมนี่อันนี้ขอวัดเป็นตัวกรัมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณนะครับผม 199 กรัมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาดีมากกับตัวไม่เกิน200กรัมของตัวนี้นะ ถือว่า body ในการดีไซน์รวมตัวนี้ติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เรามานะครับ ก็ถือว่าดีไซน์ในการพกมีความบางที่เหมาะสม แล้วก็น้ำหนักที่ทำออกมาได้ดีพอสมควร เพราะว่าแบตให้มาถือว่าใหญ่จริงครับตัวนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับหน้าจอ ซึ่งตัวนี้หน้าจอสามารถทำการสแกนด้วยมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องนะครับ นี่ปุ๊บปลดล็อกถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ กับกล้องหน้าให้มากล้องหน้าแบบเจาะรูคือ 16 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหลังมี ultra wide ให้มา 5 ล้านนะครับ ส่วนตัวเลนส์หลักคือให้มา 108 ล้าน support ในการถ่ายวิดีโอ 4K ตัวนี้ให้มาเรียบร้อยถือว่าทำออกมาดีมากสำหรับตัวหน้าจอ หน้าจอให้มาคือ 6.79 นิ้ว ถือว่าใหญ่ครับผม แล้วก็ขอบจอมีความบาง เป็นหน้าจอตัวนี้ให้มาสีสันบอกเลยว่าสู้แสง 6,000 นินสูงสุดนะ ออกที่กลางแจ้งตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพี่ใช้งานมาหน้าจอสู้แสงถือว่า perfect มากเลยนะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยสำหรับตัวหน้าจอของตัวนี้นะครับบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวหน้าจอผมที่ทำออกมาได้ สีสันมีความสวยงามจริงครับ เก็บ detail ออกมาได้อย่างสวยสดงดงามของหน้าจอที่ใช้ตัว OLED รุ่นใหม่ให้เรามานะครับผมตัวนี้เป็นหน้าจอที่บอกเลยว่า Perfect และความคมชัดให้มา 1.5K นะครับ ซึ่งมีความคมชัดมากแล้วก็ support ค่า DCI-P3 ในการใช้สีสันมาตรฐานจากโรงภาพยนตร์ตัวนี้ก็มีให้เรามาถือว่าหน้าจอจัดเต็มจริงครับนี่ สีสันมันมีความสวยงามมากในการใช้งานของหน้าจอนะครับ บอกเลยว่า work มากครับนี่อันนี้คือความลื่นไหลนะครับของหน้าจอ 120 Hz กับหน้าจอ OLED แบบใหม่นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มจริงนะครับ นี่พี่ชอบหน้าจอมาก เกรดมีความพรีเมียมจริงครับ มาดูว่าในการตั้งค่าของตัวเครื่องเป็นอย่างไร ซึ่งพี่ก็ทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ผมตัวนี้คือ Wi-Fi 5 ในการ Connect ก็ถือว่ามีความรวดเร็วในการ Connect มากนะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อง่ายๆผมแล้วก็ Wi-Fi โซน 4 ก็รองรับผมตัวนี้ แล้วก็สามารถทำการ support ผ่านตัว Wi-Fi 6 ตัวนี้ก็ support ในการใช้งานนะครับนี่ ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ เพราะว่า CPU ให้มาสับพีก็ถือว่าเพียงพอมากสับ CPU Snapdragon 6 Gen 4 นะผมเป็น CPU Octa Core ที่ความเร็วให้มาถือว่าเพียงพอมาก กับแรมให้มาถึง 12 กิกนะครับ บวกเพิ่มอีก 12 กิก เป็น 24 กิก กับความจุให้มา 256 กิก กับตัวนี้เป็นตัว Magic OS นะครับเวอร์ชัน9 หรือว่า Android ที่เป็น Android 15 ผมให้เรามานะครับ นี่ อนาคตก็จะอัปเดตเป็นตัว Android 16 ผมเลยนะถือว่าทำออกมาดีมากสำหรับตัว HONOR นะครับ นี่อันนี้ความลื่นไหลนะ พี่ชอบในความ touch ที่มันกดง่ายจริงครับกับตัวนี้นะครับ นี่มี HONOR Connect สามารถ Connect กับอุปกรณ์แท็บเล็ตของ HONOR นะครับผมได้อย่างอิสระนะครับผมหรือว่ามือถือของ HONOR นะผมในการ Connect นะครับนี่ถือว่า Connect ง่ายมากซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็มี HONOR AI ที่ใช้ในการปรับแต่งรูปภาพในการแปลด้วย AI ในการเขียนด้วย AI ตัวนี้มีให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า HONOR ให้มาจัดเต็มจริงนะครับนี่ ใช้งานง่ายมากแล้วก็มีหน้าจอหลักแล้วก็สไตล์ มีการใช้ตัวเนี่ยผมในการแสดงผลของหน้าจอหรือว่า Always on Display ตัวนี้ก็มีให้เรามาในการแสดงผลหรือว่าปรับเปลี่ยนปิดก็นะครับผมตัวนี้นะครับนี่มีให้เราลูกเล่นน่ะเยอะแยะมากมายจริงครับ ตัวนี้แล้วก็มีการใช้ปรับแปะอักษรหรือว่าไอคอนหรือว่าธีมหรือว่ารูปแบบหน้าจอหรือว่า wallpaper ตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับเปลี่ยนได้อย่างเยอะนะครับ ถือว่าลูกเล่นของ HONOR ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร มีการใช้งานในการแสดงผลและความสว่างตัวนี้ ปรับเป็นธีมเข้มนะครับหรือว่าธีมมืดนะครับ แล้วก็ปรับเป็นเนี่ยผมให้เรามาในการปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็น dynamic ก็คือ 120 Hz หรือว่าประมาตรฐานคือ 60 Hz หรือว่าสูงคือผมสูงคือ 120 Hz ในการปรับ ก็ถือว่าทำออกมาดีมากนะ ในการปรับที่เป็นตัวอัตรา refresh ของหน้าจอนะครับ นี่ถือว่า UI อ่ะ touch กดมีความ smooth ติดนิ้วดีมากเลยครับ แล้วก็มีหน้าจอสบายตาของตัว HONOR ให้เรามา ก็คือชื่อว่า HONOR Eye นะครับผมตัวนี้ให้มาคือว่าสุดยอดจริงผมตัวนี้บอกเลยว่าพี่ใช้งานมา หน้าจอตัวนี้สามารถทำการใช้งานในการถนอมสายตาออกมาได้อย่างสุดจริงครับนี่ คือมันมีความไหลลื่นจริงครับ แล้วก็มีหมวดสมอแบบว่าหมวดสบายสายตาให้เราด้วยนะครับผม ก็ถือว่าให้มาเพียงพอนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียงการสั่นตัวนี้ให้มาเป็นลำโพง 2 ตัวผมบริเวณจะอยู่ด้านเนี่ยผมด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่ตำแหน่งลำโพงถือว่าทำออกมาดีมาก ซึ่งพีไปลองฟังมาเสียงมีความไพเราะจริงครับ เสียงเบสเสียงกลาง ถือว่าเสียงดังฟังชัดมาก แล้วก็คุณภาพของตัวเอฟเฟกต์เสียง สามารถในการทำการสวมใส่หูฟัง แล้วก็มีตัว HONOR Sound ในการปรับตัวเสียงของเจ้าตัวหูฟังด้วย แล้วก็การปรับเสียงเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็มีให้เราปรับได้อย่างเยอะแยะมากมายนะครับ ถือว่า UI ของการปรับเสียงดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเสียงครับผม ในเรื่องของตัวสแกนนิ้วมือก็ถือว่ามีความเร็วสามารถทำการปลดล็อกในการสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องนะครับ นี่ก็กดปุ๊บก็สแกนหน้าจอของเราตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากเลยนะครับ นี่แล้วก็มีแอปนะครับผมตัวนี้สามารถทำการโคลนแอปพลิเคชัน ซึ่งก็สามารถโคลนแอปเป็นแอปเวนเจอร์ผมตัวนี้ เช่นแอปแชทอะไรก็โคลนได้นะครับ ก็ถือว่าโคลนได้นะครับผมตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัว HONOR นะครับนี่ถือว่ามีความลื่นไหลมากกับตัว ROM มาดูว่าตัวนี้ในการฟังเพลงกับลำโพง 2 ตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้างกับตัวนี้นะครับ มาดูว่าในการเปิดเสียงสูงสุดจะเป็นอย่างไรบ้าง กับการเปิดที่เป็นตัว Big Ultra Volume ที่ 400% นะครับผมตัวนี้
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับผมสับคุณภาพของตัวนี้ผม แล้วก็ฟังก์ชันของเสียงสับพีนะเล่นเกมตัวนี้เสียงลำโพง 2 ตัว จะรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเราอย่างไรตัวเสียงทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงแล้วก็สามารถทำการใช้งานในการแบ่งหน้าจอหรือว่าการใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เราแม้การใช้งานบอกว่ามีความไหลลื่นจริงครับนี่ถือมันลื่นมันไหลจริงครับ และพี่ก็ชอบมากกับฟังก์ชันตัวนี้ในการใช้งานในการแบ่งหน้าจอแล้วก็ฟีเจอร์ให้เราเปิดในการใช้งานเนี่ยผมนี่หลายหน้าต่างผมแล้วก็เปิดที่ฟีเจอร์ได้นะครับ ก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย เช่นพี่ทำการกดค้างแบบนี้ก็จะมีขึ้นมาให้เราเนี่ยผมบทที่ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอนะครับ มันมีความลื่นไหลจริงครับนี่ แล้วก็กดเครื่องเลขแล้วก็กดได้เป็น Multi Window มาหรือว่าเราทำการขยายผมนี้แล้วเราก็ทำการแบ่งหน้าจอให้เป็นแบบล่างและบนนะครับผมแบบนี้ปึ๊บนี่เราย่อขยายได้ถือว่าทำ ROM ออกมาได้มีความ smooth มากครับ ซึ่งพี happy มากหลังจากพีใช้งานกับตัวนี้บอกเลยว่าความ smooth ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ บอกเลยว่า perfect มากกับตัวนี้ หลังจากพีใช้งานมาในการใช้งาน Multi Tab หรือว่าการใช้งาน Multi Window ของตัวนี้ มาดูว่าเฮ้ยสีสันของกล้องเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตัวสเปคของกล้องนะครับพีก็ใช้มาเรียกว่าโอเคมากเลยผมนี่ครับ มีโหมดกลางคืนให้เรามาแล้วก็ภาพบุคคลนะครับ แล้วก็รูปภาพเนี่ยผมแล้วก็วิดีโอสามารถทำการถ่ายที่ Ultra Wide ก็บันทึกวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ถ่ายในหลักก็คือ 4K ตัวนี้ทำการบันทึกได้ 30 เฟรมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาดีมากในการบันทึกตัววิดีโอ 4K นะครับ นี่ถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะผมในการบันทึกที่เลนส์หลัก 4K นะครับ แล้วก็มีโหมดมือโปรให้เรามาในการปรับค่าตัว Speed Shutter ค่า ISO ค่ารูรับแสงหรือว่าค่า White Balance ตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมต่างๆโหมดรูรับแสงลายวิดีโอ Slow Motion Panorama หน่วงเวลาสติกเกอร์ แล้วก็ใต้น้ำตัวนี้ก็มีโหมดใต้น้ำให้เรามา แล้วก็มีโหมดความละเอียดสูงตัวนี้ก็มีให้เรามานะครับ ถือว่าทำมาจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีไปสัมผัสกับตัวกล้องมา รู้สึกว่ากล้องนี้สีสันมันมีความสวยงามจริงครับ นี่อันนี้คือกล้องหน้านะครับ คือเก็บ detail white balance ออกมาของกล้องหน้าได้อย่างลงตัวจริงครับ มีความสวยงามในการถ่ายของตัวกล้องหน้า 16 ล้านก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งแบตถือว่าอึดจริงครับ 8,300 มิลลิแอมป์ซึ่งพีพกพาไปท่องเที่ยวไปใช้งานมา ถือว่าแบต 1 วันสบายมาก คือแบตโคตรอึดอ่ะ คือบอกเลยว่าแบตอึดมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือตัวกล้องหน้านะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร อันนี้คือกล้องหลังที่เป็น ultra wide นะครับ ถือว่าสีสันก็มีความสวยงามนะครับ ซึ่งพีก็ไปถ่ายรูปมาในการเก็บ detail ดู คือละเอียดมาก คือกล้องเก็บ detail ของรูปภาพออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม กับสีสันแล้วก็ความสวยงามของวัตถุนะครับ คือเก็บออกมาได้ดูดีพอสมควร ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มา คือพี happy มาก คือใช้งานได้ดีจริงผมสำหรับตัว HONOR X9d 5G ตัวนี้ผม นี่ก็กล้องหน้า คือเก็บ detail ดีมาก แล้วมีความชัดในการเก็บ detail จริงครับ บอกเลยว่ากล้องทำออกมาดีมาก สามารถลบวัตถุโดยการแก้ไขตัว AI ตัวนี้ถือว่าทำออกมาดีมากในการใช้งานตัวยางลบ AI ในการใช้งานในการปรับแต่งใบหน้า มี AI หมวด Beauty ด้วย แล้วก็มี AI ในการ cut out ได้ด้วย แล้วก็มี AI ในการทำตัว Operating ตัวนี้ก็มี แล้วก็ Upscale อัพความชัดตัวนี้ก็มีให้เรามา ก็ถือว่า AI ให้มาจัดเต็มจริง ซึ่งพี่ใช้งานมา AI ถือว่าทำงานออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็การเล่นเกมผมสับ CPU ในสับพีก็ถือว่าเพียงพอมาก ROV พีปรับสุดๆนะผมตัวนี้ 60 เฟรม ถือว่าทำออกมาดีมาก เกม Genshin Impact กลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ PUBG ปรับสูงสุดถือว่าสบายหายห่วง มี gyro ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ เกม Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วง แล้วก็ Support Application ศูนย์ไทยตัวนี้สามารถทำการ Support ได้หมดนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากในการ Support Application ซึ่งพีใช้งานมากับตัว HONOR X9d 5G นี้รู้สึกว่าเป็นมือที่ใช้งานมาสเปคจัดเต็มจริงครับ หน้าจอใหญ่ 6.79 นิ้ว หน้าจอ OLED สู้แสง 6,000 นิน กันฝุ่นกันน้ำที่ IP69K แล้วก็ทนทานในการป้องกันในการตก 2.5 เมตร กับกล้องหลัง 108 ล้าน มีการสั่น OIS แล้วก็ฟีเจอร์ AI ให้เรามาครบ แบตบอกเลยว่าโคตรอึดสามารถใช้งานยาวนานถึง 3 วันกับแบต 8,300 mAh ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีเนาะจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับ ตอนนี้พีให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน ตามนี้พีให้ใต้คลิปนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ